ขันตุอาโรคเยนะสุขีนะจากข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่สำนักอาจารย์เณรแอจอมกำมังเวทและลูกศิษย์ลูกหาและเหล่าครูบาอาจารย์และเหล่า ดารานักแสดง ทุกคนนะครับได้ร่วมกันน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาเหล่าปวงเทพเทวดาต่อองค์พระพิฆเนศวรและองค์พระศิวะเจ้าต่อองค์พระแม่ทุกๆพระองค์และองค์พระเสื้อเมืององค์พระหลักเมืองพระการใจศรีเจ้าพ่อเกตคุปเจ้าพ่อหอกองพระภูมิเทวนังองค์พระพรหมองค์พระอินทร์เทพเทวานางครูอาจารย์ยังแห่งหนพระแม่ธรณีล้วนแต่ทวนเทพเทวดาที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญลงมาและเทวาที่สัญจรไปมาอาลุกะเทวาพุทธเทวา พร้อมทั้งพระฤาษีทั้งร้อยแปดพยานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่ประจำอยู่สำนักอาจารย์เณรแอจอมกำลังเวทณสถานที่แห่งนี้ขอจงได้โปรดรับเครื่องสักการะบวงสรวงเครื่องบูชาทั้งบายศรีและเบื้องหน้าข้าพเจ้าขออำนาจบารมีขอให้กิจการการงาน ของอาจารย์เณรแอและกิจการการงานของลูกศิษย์ลูกหาท่านอาจารย์เณรแอและกิจการการงานเหล่าครูบาอาจารย์ทุกท่านเหล่าญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าขอได้รับความเกษมสุขสำราญปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งหลายอุทกภัยทั้งหลายโลกายิกปาง ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดไปสัพพะเคราะห์สัพพะเคราะห์ภายนอกสัพพะเคราะห์ภายในสัพพะเคราะห์ใดๆพระเคราะห์วันพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์ปีปีจงทั้งหลายขอให้วินาศสันติขอให้มีแต่สิ่งดีๆตั้งแต่วันนี้ให้พลิกชีวิตจับพลันทันใจภายในสามวันเจ็ดวันสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ก็ขอให้ได้สิ่งไหนที่ยังไม่มีก็ขอให้มีคำว่าไม่มีคำว่าไม่ได้ก็ขออย่ามาบังเกิดแก่ทุกท่านที่อยู่ในงานอาจารย์เณรแอในวันนี้ด้วยเถิด รวย รวยไม่รวย เฮงไม่เฮง ปังไม่ปัง ดังไม่ดัง เศรษฐีหรือไม่เศรษฐี งวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ถูก ถ้าถูกให้สาธุดังๆสามครั้ง สาธุสาธุ ต่อไปทุกท่านว่าตามนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ที่ได้สรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ณบ้านอาจารย์เณรแอ ปู่ชัยยะมงคล จงอย่าร่ำไร และให้เกิดผล ได้จากเครื่องบน ตั้งวางมากมาย พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมเกล้าถวาย ปิดพลาดพลั้งไป ขออภัยทั่วกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย เต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวัน ทุกท่านที่มา หัวหมูบายสี มีทั้งเหล้ายา เป็ดไก่ปูปลา คุ้งผ้าพายำต้มแดงต้มขาว จัดเข้าอันดับสาม มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ มีคนต้องการ ผลไม้ห้าอย่าง แต่ครั้งโบราณ ทุกสิ่งสำคัญ จัดสรรนำมา ตั้งขนมหวานมัน อันรสโอชา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่จาน หนุนเนื่องเฟื่องฟู เชิดชูสูงชัน นมเนยเผือกมัน ครบการพิธี สาธุสาธุนะโมสยมังคลังภูมิเทวนังปสารวัฒนังพุทธปยตนะสัมปนังกาลีนังโภชนังอุตปังวรังอากาศจันตุปริปุตจันตุสัพพะทาเปอิตายะสุขายะสันติสุตวาเตปิตุเหโรคันตุอาโลกเยนะสุเขนะจะ ปักได้นะครับร่วมกันปักได้นะครับ
ลำดับต่อไปขอให้ทุกท่านตั้งจิตเป็นอันบริสุทธิ์และสงบนิ่งนะคะ ข้าพเจ้าจะขอเบิก สมบัติมหาจักรพรรดิให้กับอาจารย์พ่อเณรแอและทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่ทุกๆท่านต้องการ ขอให้มีแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้มาอย่างเหนือความคาดหมายทุกๆสิ่งทุกๆเรื่องทุกๆประการเทอญ
สาธุสาธุขอเรา
โอมเบิก มหา เบิก ลูกจะขอเบิกฟ้า ลูกจะขอเบิกดิน เบิกกระแสสิน เบิกข้าวเบิกของเบิกห้วยน้องเบิกคลองน้ำไหล เบิกไพรพฤกษา โอมพวารามหาภวารา โอมพุทธกำจายมหากำจายโอมสวา หะสวา หะขอพระอรหันต์ทั้งแปดทิศเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนา เบิกสมบัติมหา จักรพรรดิเบิกแม่พระธรณีเบิกแม่พระคงคา เบิกปู่โสมเฝ้า ทรัพย์เบิกพระธนบดี ด้วยพระบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ซึ่งเป็นพระมหา จักรพรรดิขอเบิกขุมทรัพย์สมบัติอันตักใช้ไม่พร่องเบิกช้างแก้วเบิกม้าแก้วเบิกขุนคลังแก้วเบิกขุนพลแก้วเบิกแก้วมณี สารพัดนึกเบิกนางแก้วเบิกจากแก้วให้ได้มา ซึ่งเงินล้านสิบล้าน ร้อยล้านพันเท่าทวีคูณด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันด้วยบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์บารมีของพระศิวลีบารมีของพระรัตนตรัยบารมีของพระสังฆจายบารมีของพระอุปคุตบารมีของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยทุกยุคทุก สมัย บารมีของปู่พญาครุฑบารมีของปู่พญานาคย่าพญาคินี บารมีของหลวงปู่ทวดบารมีของหลวงปู่โต บารมีของหลวงตามา บารมีหลวงปู่ดูบารมีหลวงพ่อรวยบารมีหลวงพ่อคูณบารมีหลวงปู่สวงบารมีหลวงพ่อจำเนียน บารมีหลวงปู่สมวงและบารมีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหมดทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุอันประกอบด้วยเทพหกชั้นพรหมยี่สิบชั้นชั้นฟ้า มหา สมุทรทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาลเทพพรหมเทวา ที่เกี่ยวพันกับลูกๆตั้งแต อดีตถึงปัจจุบันและอนาคตขอบารมีท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่พญายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย พระศรีสยามเทวาธิราชทุกพระองค์ วีรบุรุษวีรสตรีที่คอยปกป้องแผ่นดินสยามโอปปาติกะทั้งหลายพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนพระดาบททั้งหลายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระเสือเมืองพระทรงเมืองทุกที่ทุกจังหวัดพระราหูวราหกเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระโพธิ์ศพแม่พระคงคา แม่พระเพลิงแม่พระพายพระพิรุณชาวเมืองลับแล สรรพสัตว์ในดินแดนอบายภูมิทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ลูกเคยไป อธิษฐานขอไว้ ขอโปรดจงได้เมตตา น้อมนำให้ลูกได้ทันใช้ในปัจจุบันเบิกให้เป็นเศรษฐีเรือนนอกเบิกให้เป็นเศรษฐีเรือนใน เบิกการงานเบิกการเงินเบิกชื่อเสียงให้โด่งดังเบิกสุขภาพพลานามัยให้อุดมสมบูรณ์และแข็งแรงได้รับมหา กุศล แห่งผลบุญทุกคนทุกท่าน พร้อมเพรียงกัน นักการละบัดนี้ เธอ พุทธังเบิกพลังมหาบารมี ธัมมังเบิกพลังมหาบารมีสังฆังเบิกพลังมหาบารมีลูกจะขอเบิกพลังมหาบารมีของอาจารย์พ่อเณรแอจอมขมังเวทและศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีในปีนี้ขอให้มีแต่ความมั่งคั่งความสมบูรณ์พูนผลสมบูรณ์พูนสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าค่ะ ขอความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยความสวัสดิ์วิวัฒนาสถาพรจงบังเกิดแด่อาจารย์พ่อเณรแอจอมขมังเวทและครอบครัวและทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีในปีนี้ด้วยเถิด
สาธุนะขอรับ สาธุสาธุนะครับ อ่าลูกศิษย์